นี่ครับ ช่าง
ข้างหน้าต้น
ช่างตัดผมครับ บ้านบ้าน บ้านบ้านบ้านกำแพงครับ อ่า หน้าตามันดีครับ ไม่ยอมเปิดหน้าให้ดูอะ นี่ครับ วิธีตัด เมื่อก่อนทำอะไรกินครับ ไม่ได้ทำอะไรกินเลยครับ อ่า เดี๋ยวนี้รู้จักรักอาชีพครับ พอได้ครับ แม่ไม่บ่นพ่อไม่บ่นเดี๋ยวนี้ครับ ดูครับ คนโดนตัดก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้เอางานเอาการนะ
ทางออกไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแสงแสง โอเคครับผม หน้าตาก็พอใช้ได้ครับ หน้าตาพอใช้ได้ เมียมีหลายคนแล้วนะครับ เอาไว้ผมขอแล้วขอจะถ่ายเอาไปลง YouTube อะ
ข้าวอ่ะมึงก็วิ่งตรง
ร้านพอใช้ได้
เออ
เอาอีกไหม
น้องชายผมเองครับ
เห็นนะมันจะขึ้นตามพอดีนะ
เอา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 ความยาวออกอีกครับ เอาให้มันพ้นคิ้วใช่ไหม
แล้วหวีตัดเงี้ยเรามันไม่ค่อยตรงนะ
ไม่ให้มันทิ่มตานะ
นั่นออกแบบเองด้วยครับผมทรงผมออกแบบเองได้ครับ ช่างตามใจอยู่แล้ว
ที่ต้นมันเก่งที่บอกมันมันออกแบบเอง
ก่อนตัดเขาจะถามตลอดนะเอาหูไว้หรือเปล่า ก็ถามให้ครับ
มึงมึงมึงก็หวีเป๋มึงหวีตรงไงมึงมึงก็เอาเรื่อยๆสั้นก็สั้น
เอาให้มันถึงนี่ฮะ
เออ
โอเคครับผมช่างกำแพงเพชรครับบ้านโคนใต้